คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้สำหรับเรื่องของการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto currency นะฮะ แอดจะ ขอแชร์ประสบการณ์ เรื่องราวของ safetrade นะครับ safetrade แล้วก็ อะไรอะ coinex แล้วก็ faucetpay 3 wallet นะครับ3 wallet ก็เริ่มต้นมาดูที่ safetrade กันก่อนเลยนะเพื่อนๆครับผู้ชมครับ เกี่ยวกับเรื่องของ safetrade เนี่ยเป็นเว็บที่ใช้รับเหรียญ VRSC นะ VR และเหรียญอื่นก็มีนะครับเหรียญอื่นก็มีแต่ว่า safetrade เนี่ยเป็นเว็บเดียวที่รับเหรียญ VRSC ดีที่สุดนะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เหรียญ VRSC ใน safetrade ก็ราคาปัจจุบันนะครับ 1.1 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีบวกไม่มีลบนะฮะ ยังเป็นราคายังเป็นศูนย์ไอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ การเคลื่อนไหวยังเป็นศูนย์อยู่ยังนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่แล้วก็สูงสุด ในรอบ 24 ชั่วโมงเนี่ย VRSC ราคาขึ้นไปถึง 1.14456 ดอลลาร์นะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ 1.0 เอ้ย 1.1 นะ 1.1 ใน safetrade จะมียอดการซื้อขายก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นตลาดเล็กแค่มี สมาชิกในตลาดน้อยหน่อยแต่ว่าก็โอเคก็ขายได้เรื่อยๆนะขายได้เรื่อยๆเราไปดูนะ VRSC นี่ครับ ถ้าเรามาขาย VRSC ใน safetrade ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ไปตั้งขายตอนนี้1ชั่วโมงที่แล้ว1ชั่วโมงที่แล้วนี่ ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับยังนิ่งนะครับยังนิ่ง นะครับ เนี่ยสมาชิกยังไม่มาตลาดกัน อาจจะยังทำภารกิจอยู่ที่บ้านนะยังไม่มาตลาด แต่ถ้าในรอบเราดูในรอบ4ชั่วโมง นะในรอบ4ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาจะเป็นอย่างนี้ครับขึ้นขึ้นลงลง นะราคาช่วงนี้อยู่ที่อะไรอ่ะวันที่10วันที่24ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ วันที่11กุมภานะ11กุมภาเวลา16 น.เนี่ยราคา ต่ำเลยอ่ะอยู่ที่ 1.05 นะฮะสูงสุดก็ 1.09 อันนี้ต่ำเลย นะก็ค่อยๆขยับขึ้นมาก็อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ ขุด safetrade ไว้นะเอ้ยโทษทีครับขุด VRSC ไว้เนี่ยก็เอามาลง safetrade ได้ฮะมาลงรอไว้ก่อนได้แต่ว่ายังไม่ต้องรีบขายตอนนี้ 1.1 ยังไม่ต้องรีบขาย รอสัก 1.2 แล้วให้ดูเป็นวันนะฮะดูเป็นวันเนี่ยฮะมันจะลงใช่ไหมครับราคาจะลง เนี่ย เมื่อช่วง มกรา อันนี้จะเป็นยังเป็นธันวาอยู่นะธันวา23 มกราเนี่ยวันที่2มกราวันที่2มกรานี่ก็อยู่ที่ 1.23 1.3 นะฮะสูงสุด ก็รอก่อนฮะประมาณนี้ประมาณ 1.3 ก็ได้ครับแต่ช่วงนี้ราคามันลงอยู่นะเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเก็บไว้ก่อน อ่ะอันนี้คือเรื่องของ VRSC ใน safetrade นะครับ ในเว็บ safetrade ซึ่งเป็นเว็บเทรดเล็กๆนะครับ แล้วก็ แอดจะพามาดูนี่อันหนึ่งอันนี้เป็นเว็บ Micro Wallet นะครับเป็น Micro Wallet ไม่ใช่เป็น Exchange นะครับ ไม่มีการซื้อขายนะเก็บอย่างเดียวนะครับก็ใน faucetpay เนี่ย เป็น Micro Wallet ยอดนิยมครับสำหรับนักเคลมฟรี แล้วก็นักขุดแบบมือสมัครเล่นแบบแอดเนี่ยมือสมัครเล่นนะฮะก็ขุดออกมาเล็กๆน้อยๆใน faucetpay เนี่ย แอดขุด VRSC เอ้ยขุด VRSC อะไรขุด LTC ด้วย นี่ฮะ LTC เนี่ยก็เอามาลงที่ faucetpay นี่ไง นะฮะ เมื่อเช้านี้ส่งไปแล้วเนี่ยเมื่อเช้านี้ถอนไปแล้ว เมื่อเช้านี้ถอนไปแล้วนี่เริ่มใหม่นะครับนี่เริ่มใหม่ นะเริ่มใหม่ ก็พอถอนเสร็จปั๊บแอดก็ส่งเข้ามาที่ faucetpay นะฮะเขาเข้ามา faucetpay ปั๊บมันก็จะอยู่ที่ หน้านี้ นะย้อนหน่อยย้อนหน่อยนะครับย้อนนิดนึง นะฮะเนี่ยนี่เมื่อเช้าเข้ามายังไม่ได้แปลงนะครับยังไม่ได้แปลงแต่ที่แล้วมาเมื่อวันก่อนๆในแอดแปลงมาแล้วก็ไปที่ Coin Swap เนี่ยนะครับ แล้วก็แปลงเป็น แอดแปลงเป็น Zcash เพื่อว่าค่าธรรมเนียมมันแค่500ซาโตชิเองถูก นะแล้วก็แปลงจาก Litecoin ไป จาก Litecoin ไปเป็น Zcash นะฮะวันนี้ถ้าจะแปลงนะครับแอดมี Litecoin ที่ส่งเข้า faucetpay เมื่อเช้าเนี่ย ฮะ 0.00143 เนี่ยนะครับ ถ้าแปลงตอนนี้ก็จะเป็น Zcash 0.003 นะมันได้ประมาณ 3 เท่านะครับ 0.035 แต่ช่วงนี้ Zcash เนี่ยมันราคาขึ้น ถ้าแปลงก็จะได้ Zcash น้อย อย่างเนี้ยอย่างเมื่อวานนี้เยอะหน่อยใช่ไหม17เมื่อวานนี้เยอะหน่อยเมื่อวานแอดอันไว้หลายวันไงตั้งแต่วันที่12นะที่7 5วัน อันไว้5วันก็เลยได้ LTC มา .005 แปลงเป็น Zcash ได้ .017 นะฮะ แล้วก็วันก่อนๆเนี่ยนี่0Litecoin 0014นะ วันก่อนๆ Litecoin 0013นี่วันนี้ นะวันที่1กุมภา แอดแปลง Litecoin 0.00132เนี่ยได้ Zcash 0.00388 แต่ถ้าวันนี้แปลงอ่ะ วันนี้เยอะกว่าด้วยนะฮะวันนี้ Litecoin เยอะกว่าด้วยอันนี้ 1.00132 อันนี้เป็น .00143 เยอะกว่านะครับเยอะกว่าวันที่1แต่ว่าแปลงแล้วปรากฏว่าถ้าวันนี้แปลงอ่ะ แลกเหรียญมาเป็น Zcash จะได้ Zcash แค่ 0.00358 น้อยกว่านะครับเนี่ย358อันนี้มัน388เฮ้ยแอดก็ยังไม่แลกครับยังไม่แลกเป็น Zcash ตอนนี้แต่นี้ไปดูว่าที่แลกแล้วอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยที่แลกแล้วทั้งหมดเนี่ยแอดส่งไปไหน แอดส่งเข้ามาใน ในนี้ครับมาในนี้ แอดส่งเข้ามาใน coinex นี่ครับมาใน coinex เนี่ยส่งมาใน coinex แล้วก็ขายดูประวัตินะฮะดูประวัตินี่ไง นี่ฮะอันนี้ประวัติ7วันที่ผ่านมาประวัติ ตลอดเลยเนี่ยนะฮะแอดก็ส่งเข้ามาเนี่ยเล็กๆน้อยๆทีละเล็กทีละน้อยครับเราประเภทที่ว่า อะไรอ่ะ นักขุดนักเทรดสายวณิพกนะครับสายวณิพก มือสมัครเล่นนะพูดง่ายๆครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ส่งมาเนี่ย Zcash เนี่ยส่งเข้ามาเมื่อวานนี้เยอะหน่อย 0.017 นะครับ แล้วก็ว่าวันก่อนเนี่ยก็ส่งเข้ามาเรื่อยเนี่ยวันที่อยู่นี่ฮะ เนี่ยวันที่อยู่นี้วันที่12 ก็ส่งมา 00814 เนี่ยวันที่10ก็ส่งเข้ามา 0079 นะครับส่งเข้ามาเสร็จแล้วพอส่งเข้ามารวมอยู่ในนี้ก็เอาไปขาย ในนี้ฮะขาย ใน coinex เนี่ยขายเรียบร้อย ขายเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ก็ได้ รวมเป็นดอลลาร์นะฮะรวมเป็นดอลลาร์ได้ 4.6 ดอลลาร์นะฮะทั้งหมดที่แอด ฝากเข้ามาใน coinex นะฮะแล้วก็ขายเป็นได้ 4.63 ดอลลาร์ แล้วก็ แอดก็เอาไปซื้อเลยแอดก็เอาไปซื้อ 4.59 ใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะที่จริงแอดซื้อ 4.6 มันโดนค่าธรรมเนียมไง โดนค่าธรรมเนียมก็เลยเหลือ 4.599 นี้น่าจะเป็นงั้นมั้งอ่ะเราไปดูแอดซื้ออะไรนะครับพอขายเป็นเงินได้มาแล้ว 4.6 ดอลลาร์นะแอดก็ไปซื้อ เหรียญอยู่เหรียญหนึ่ง นี่นะฮะเดี๋ยว เฮ้ยถ้าอย่างนี้ ไปคลิกจากตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปดูตรงนี้นะครับ ไปดูที่บัญชี spot ใช่ไหมครับดูจากบัญชี spot แล้วก็ คลิกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้มันก็ต้อง เข้าไปคลิกต้องจำให้ได้ในนี้ต้องจำให้ได้นะครับว่าเราซื้อเหรียญอะไรไปอันนี้แอดซื้อเหรียญมานะครับมันมีวิธีเดียวต้องเข้าไปดูจากตรงนี้ จำให้ได้ซื้อเหรียญอะไรแอดซื้อเหรียญมาอันนี้นะครับ นี่ไง เนี่ย นะฮะเนี่ยมันอยู่เนี่ยเหรียญมาเนี่ยครับ มาเนี่ย เหรียญมาเนี่ยในCoinMarketCap เนี่ยเขาจะลงราคาไว้ที่ เป็น 0.1307 ราคาของ CoinMarketCap เป็นตลาดกลางนะครับราคาตลาดกลางราคากลาง เหรียญอันนี้ชื่อมาโปรโตคอลนะครับมาโปรโตคอลเหรียญมานี่มันมีอยู่3-4 แบบใช้ตัวย่อเหมือนกันเลย MARS แต่ว่าโลโก้ตัวนี้ไม่เหมือนกัน โลโก้ตัวนี้ไม่เหมือนกันลองดูนะครับให้ดูตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะดูให้มันชัดๆหน่อยเรามือสมัครเล่นนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ชัดเดี๋ยวก็งง นี่ฮะอันนี้คือมาโปรโตคอลมันจะเป็นโลโก้แบบนี้ ถ้าเป็นมาธรรมดาเนี่ยฮะโลโก้เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นมาคอยโลโก้เป็นแบบนี้ และอีกอันหนึ่งถ้าเป็นมา Network โลโก้เป็นแบบนี้ แต่มันใช้ตัวย่อแบบเดียวกันเลยมานี่นะครับ4เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นของแอดจะเป็นเหรียญนี้นะครับมาโปรโตคอลนะครับ นี่ นะโลโก้เดียวกันนะฮะในโลโก้เดียวกันนี่มาโปรโตคอล แอดก็สั่งซื้อไปที่ 0.129 นะครับ 0.129 นะฮะ สั่งซื้อไปที่ 1.1229 นะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันนั้นจะเป็น 0.129903 อยู่ นะฮะนี่ครับ นี่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรรอไว้นะครับ ตั้งรอไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอ ราคาเหรียญมาเขาลงมาถึงจุดที่เราตั้งไว้คือ 129 0.129 เมื่อไหร่ปั๊บ เขาก็จะซื้อให้เราอัตโนมัตินะฮะ ก็ เนี่ยครับเอามาแชร์ประสบการณ์คร่าวๆนะครับ ประสบการณ์ เรียกอะไรนักขุดนักเคลม นักเทรดแบบฉบับวณิพกนะฮะมือสมัครเล่นไม่ได้ลงทุนนะครับ ไม่ได้ลงทุนคุณผู้ชมครับแอดไม่ได้ลงทุนเลยนะเนี่ย เพราะอะไรไปแอดก็ไปขุดใน Unmineable เนี่ย เวลาขุดเนี่ย มันก็ไม่เหมือนจะไม่ได้ลงทุนอะไรอ่ะเพราะว่า เราก็ใช้เครื่องคอมอยู่แล้วใช่ไหมครับใช้เครื่องคอมทำ Excel ทำอะไรต่ออะไรไปแล้ว ทำงานเรื่องของเรานะครับ เวลาช่วงทำงานเนี่ยเราก็ให้มันขุดเป็นเบื้องหลังเนี่ย นะให้มันขุดเป็นเบื้องหลังเนี่ยขุดแล้ววิ่งเข้าจุดๆๆเนี่ยฮะเนี่ย LTC เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ถอนเข้า faucetpay ได้อีกเนี่ยเท่ากับว่าเราใช้ พลังคอมพิวเตอร์ส่วนที่เหลือเนี่ยเราใช้ Word Excel เนี่ยมันใช้พลังคอมพิวเตอร์ไปแค่ประมาณไม่ถึง 10% ดี นะครับแล้วก็ พลังส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เอามาขุดไว้เป็น background เป็นเบื้องหลังนะครับขุดได้เท่าไหร่ก็เอาเข้ามาที่ faucetpay เนี่ย นะฮะเข้ามา faucetpay พอเข้า faucetpay เสร็จปั๊บก็เอามาแปลง นะเอามาแปลง Coin Swap เนี่ยแปลงเสร็จเรียบร้อยก็ส่งเข้ามา ส่งเข้ามาที่อันนี้ นี่ coinex นะฮะส่งเข้ามาที่ coinex หรือใครจะส่งเข้าไปนั้นก็ได้นะฮะหรือใครจะส่งเข้าไปที่ safetrade ก็ได้แต่ safetrade ก็เอาไว้รับเหรียญ VRSC อย่างเดียวก็คงพอได้อยู่แต่ว่าถ้ามันมีก็ส่งเข้ามาได้นะ LTC เนี่ยส่งเข้ามาได้เอามาขายใน safetrade แต่ว่าต้องทำใจหน่อยนะครับ safetrade เนี่ยสมาชิกน้อยนะครับตลาดเล็กนะครับเหมือนเป็นตลาดนัดหลังบ้านอย่างเงี้ยฮะตลาดนัดหลังบ้านก็เล็กหน่อย ไป coinex ก็อาจจะใหญ่หน่อยหนึ่งเป็นตลาดนัด ที่ตั้งอยู่ท้ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับตลาดนัด อยู่ใกล้ตัวเมืองหน่อย แล้วก็ถ้าจะเข้าระดับโลกเลยก็ไป Binance นะครับ Binance เนี่ยเป็นระดับ World Class เลยนะครับ World Class เนี่ยฮะก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันอย่างนี้นะครับไม่ต้องลงทุนครับเคลมด้วย เนี่ย ใน faucetpay นี่แอดก็เคลมด้วยเคยทำคลิปเยอะแล้วนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเคลมนี่แอดทำเยอะมากเลย นะฮะก็ทำไว้แชร์ไว้ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็เคลมได้นะเคลมเสร็จแล้วก็มาลงเนี่ยเคลมมาเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยมาลงนี่นะ พอลงเสร็จแล้วปั๊บก็มารวมกันแล้วก็แอดจะแปลงเป็น Zcash นะแปลงเป็น Zcash เสร็จแล้วก็ withdraw ออกไป นะออกไปก็ ตอนนี้เข้าที่ coinex เดี๋ยวแอดจะไปเข้าตัวนี้อีกที่หนึ่ง นะฮะ แอดจะไปเข้าที่ตัวนี้อีกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังรออยู่ก่อนนั่นก็คือ KuCoin กับ สตางค์ออบิกนี่นะครับ KuCoin กับสตางค์ออบิกเนี่ยสตางค์ออบิกก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ สตางค์ออบิกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะฮะ เนี่ย ก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน การซื้อการขายก็คล้ายๆกันโอเคครับ อย่ายาวมากไป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวแอดจะมีประสบการณ์อะไรแอดก็จะมาแชร์ไว้นะครับเพื่อนเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองดูได้นะครับเนี่ยลองดูได้ ฟรีครับแอดชอบของฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องลงทุน นะฮะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเงินบาทในกระเป๋าเราก็ไว้ซื้อขนมซื้อกับข้าว เติมน้ำมันรถอะไรไปตามเรื่องของเราเหมือนเดิมครับปกติไม่ต้องเอาเข้ามาในนี้นะฮะส่วนเรื่องของเหรียญเนี่ยเราก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยครับเคลมมั่งอะไรมั่งแล้วก็ ขุดเล็กๆน้อยๆเราก็เอาเข้ามาเทรดกันเพื่อการเรียนรู้นะฮะ มาเทรดกันเพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษานะครับเพื่อการศึกษาค้นคว้าของเราเองนะครับก็เป็นฉบับวันนี้พกง่ายๆครับ โอเคครับขอให้สนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ